สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับน้องจ๊ะจ๋าอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะน้องก็จะมาสอนการชั่งน้ำหนักกระต่ายนะคะ แล้วก็หาอะไรมาใส่กระต่ายไว้ก่อนก็ได้นะ แบบนี้ถ้าขนาดกระต่ายเราตัวเท่าไหร่ แล้วถ้าใครของใครตัวเล็กก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะก็จะแค่หนึ่งขีดเราไปที่กับ
อืมมันต้องเปิดก่อนไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ใช่เปิด
ไม่วางก่อนอ่า
กดปุ่มแดงค่ะเปิด น้ำหอมใส่คนได้น้ำหอม แล้วก็กดดู
อืม zero อ่า
อะไรใช้น้ำหนักเร็ว
ชั่งน้ำหนักเลยตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
เท่าไหร่
เท่าไหร่เท่าไหร่
ห้าร้อย ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดค่ะ ตอนแรกก็ประมาณสี่ร้อยอยู่เนี่ยต้องกินเยอะๆนะต้องกินเยอะๆประมาณนี้ก็จะหนึ่งกิโล
อืม อืม
อีห้าร้อยกิโล
โอเค
ปะไปดูอีกตัวหนึ่งกันค่ะ